ค่ะสำหรับใบนี้นะคะจะเป็นกระเป๋าสตางค์ใบเล็กนะคะ เขาจะมีช่องด้านหน้าเป็นแบบนี้นะคะ ก็คือใส่บัตรได้ 1 2 3 4 นะคะ ใส่บัตรได้ 4 ช่องนะคะ ฝั่งนี้ก็ได้ 4 ช่องเหมือนกัน 1 2 3 4 นะคะ แล้วก็มีช่องใส่แบงค์ตรงนี้ เดี๋ยวต้องมีลูกค้าถามนะคะว่าสามารถใส่แบงค์พันยาวได้ไหม นี่นะคะ ใส่แบงค์พันยาวได้นะคะ ไม่ติดนะคะรุ่นนี้ แล้วก็ด้านหลังนะคะของเขาก็จะเป็นช่องซิป นี่นะคะ ช่องซิปก็ใส่เศษเหรียญแล้วก็ใส่บัตรเพิ่มเติมได้นะคะ ก็สำหรับใบนี้นะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ ตรงนี้เขาจะเป็นตัวแบบตัวล็อกแบบนี้นะคะ แล้วก็ด้านหลังตรงนี้เป็นซิปนะ ส่วนขนาดของเขานะคะ ความยาวเขาประมาณ 4 นิ้วนิดๆนะคะ เกือบๆ 4 นิ้วครึ่งนะ แล้วก็ความสูงของเขาประมาณ 3 นิ้วครึ่งนะคะ โดยประมาณนะ ส่วนความหนาของเขาก็เกือบๆ 1 นิ้วนะคะ ก็ใครสนใจใบนี้สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ